เราลองอยู่ประมาณ 300 ซีซีนะ เพราะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยก็คืออยากได้ประมาณ 300 เนาะ แล้วคือตอนลอง Sizer อะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราแบบชอบในส่วนของซีซีนี้เลยไหมคะคุณผู้หญิง
ตอนแรกนี่อยากได้เล็กกว่านี้ แต่ว่าเป็นตัว 275 ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่คุณหมอบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันเข้าไปในหน้าอกเราแล้ว ใช่ มันจะกดไปอีกนิดนึง
อันนี้คือไซส์เล็กกว่าข้างนี้นะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวจะใส่ให้ดู อย่างเงี้ยจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนมันแบบว่าไซส์ต่างกันเนาะคุณหมอ
ใช่ครับ เพราะว่า volume มันต่างกันแค่ 25 เอง
อ๋อ แล้วการลอง Sizer แบบเนี้ยค่ะ มันดียังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็คืออย่างน้อยก็คือให้คนไข้ได้รู้สึกว่า เอ๊ะ เนี่ยใส่เข้าไปประมาณเนี่ยนะ 300 ซีซี จะ
ค่ะ
ได้หน้าอกประมาณไหน
ค่ะ
เราก็จะได้แบบเห็นทรง เห็น projection ออกมา ก็จะได้แบบ คือเป็นการที่ทำให้คนไข้ได้เห็นหน้าอกที่แบบหลังเสริมได้แบบใกล้เคียง
ค่ะ
ที่สุด